กราบสวัสดีครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูทุกท่านครับรอบนี้เราจะมาพูดกันถึงเนื้อเรื่องของชื่อนี้ฮะ Magic the Gathering ครับ Magic the Gathering ฮะเป็นการ์ดเกมตัวหนึ่งครับที่ถูกสร้างมาประมาณเกือบๆยี่สิบ ปีละเริ่มต้นครั้งแรกเนี่ยจัดจำหน่าย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ครับคริสตศักราชคนผู้ริเริ่มฮะชื่อริชาร์ดกาฟิลครับจัดจำหน่ายโดยบริษัท Wizards of the Coast ซึ่ง Magic Gathering เนี่ยสร้างความนิยมไปทั่วโลกฮะเรียกได้ว่าเป็นการ์ดตัวแรกๆที่ทำให้คนรู้จักคำว่าตีการ์ดครับเล่นการ์ดก็คือ Magic Gathering นี่แหละฮะจากข้อมูลนะครับล่าสุดตอนนี้ฐานผู้เล่นนะฮะมากกว่า ยี่สิบ กว่าล้านคนทั่วโลกแล้วครับถือว่ามหาศาลมากๆเลยโอเคแล้วเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเจ้าการ์ดเกม Magic Gathering นี้กันดีกว่าครับถ้าพูดถึง Magic the Gathering นะฮะก็ต้องนึกถึง Planeswalker ด้วยครับเพราะว่า Planeswalker หรือว่ากลุ่มคนพวกเนี้ยกลุ่มกลุ่มแก๊งแล้วกันเพราะบางทีมีหลายเผ่าพันธุ์นะฮะให้เรียกเขาว่า Planeswalker ก่อนทำความเข้าใจกันตรงนี้แต่ละคนใน Magic the Gathering นะครับมีผลกับการเล่นมากเหลือเกินฮะบางตัวถึงเข้าขั้นโกงกันเลยทีเดียวครับประมาณว่าลงมาแล้วเป็นตัวพลิกเกมแต่กลับกันบางคนก็ไม่เก่งฮะเหมือนลงมาก็ไม่ได้อะไรครับอารมณ์เหมือนแบบ rare rare กากอ่าเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะฮะแต่นั่นคือบทบาทในเกมฮะที่เราจะมาพูดถึงกันในคลิปนี้คือเนื้อเรื่องครับในนิยายของ Magic the Gathering เนี่ย Planeswalker แต่ละตัวนี่ถือได้ว่าเป็นตัวละครหลักเลยฮะตัวละครชูโรงในการดำเนินเรื่องราวการต่อสู้ครับการเอาตัวรอดหรือว่าการคงอยู่ของ plane ต่างๆมิติต่างๆในแต่ละว่าจักรวาลครับหรือว่า Multiverse นั่นเองครับโอเคภาพรวมของจักรวาลของ Magic the Gathering เนี่ยเขาจะใช้คำว่า Multiverse ครับผมดังนั้นเราจะไปติดตามเรื่องราวของเหล่า Planeswalker หรือว่าตัวเดินเรื่องพวกนี้กันครับแล้วก็ทำความเข้าใจเนื้อเรื่องไปพร้อมๆกันเราจะมากล่าวกันถึงโลกโดมินาเรียกันก่อนนะครับผมก็คือ Plant Plant หนึ่งนั่นเองฮะสำหรับนิยาย Magic รุ่นแรกๆหรือว่ารุ่นบุกเบิกเลยฮะโนโนมิทาเรียเนี่ยเป็นสังเวียนการต่อสู้ครั้งใหญ่เลยครับของเหล่าทั้งจอมเวทกองทัพต่างๆอสูรกายเผ่าพันธุ์ต่างๆฮะสงครามเนี่ยเกิดขึ้นไปทั่วทุกแห่งหนเลยครับสืบเนื่องมาจากโดมิทาเรียเนี่ยคือเป็นเป็นดาวหรือว่าเป็น plant ที่อัดแน่นไปด้วยพลังมานาอันมหาศาลนะมานาที่ก่อให้เกิดสรรพสิ่งต่างๆครับเพราะฉะนั้นสมาพันธ์ต่างๆต้องการเข้าถึงแหล่งพลังงานเหล่านี้ครับโอเคให้เราเห็นภาพของโดมิทาเรียคร่าวๆอย่างนี้กันก่อนนะฮะซึ่งโดมิทาเรียเนี่ยก็มี Planeswalker ดั้งเดิมครับอาศัยอยู่มากมายฮะจุดเด่นของ Planeswalker ดั้งเดิมเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆตามนี้นะฮะนี่คือจักรวาลดั้งเดิม Planeswalker ดั้งเดิมครับเริ่มต้นกันที่พลังนะครับพลังของ Planeswalker เนี่ยในระดับดั้งเดิมเนี่ยคือมหาศาลฮะเทียบเทียบว่าเกือบจะอนันต์เลยก็ได้ครับแล้วก็สามารถเดินทางระหว่าง plane ได้ฮะคือจะไปโลกนู้นโลกนี้อะไรเงี้ยเดินทางได้ต้องเป็น Planeswalker นะครับแล้วก็ในส่วนของพลังชีวิตเนี่ยเรียกได้ว่าเกือบจะเป็นอมตะฮะคือยืนยาวมากๆครับยังแบบไม่เคยมีเห็นใครมีสิ้นอายุไขเลยตอนที่เป็น Planeswalker ดั้งเดิมฮะรวมถึงพลังในระดับสร้าง plant ใหม่ได้ด้วยด้วยพลังของตนเองโอ้โหดูแบบยิ่งใหญ่มากๆใช่ไหมฮะแล้วก็มาดูกันที่รูปลักษณ์ของเขาครับเขาสามารถเปลี่ยนรูปลักษณ์ได้ดั่งใจเขาฮะเพราะว่ารูปลักษณ์อ่ะเป็นเพียงแค่กายหยาบที่มานามาทำให้เกิดขึ้นมานาก็คือแหล่งพลังงานในโดมิโดมินาเรียที่เราพูดถึงกันไปนะฮะเนี่ย Planeswalker สามารถแบบอยากอยากอยากสวยอยากใสอยากหล่ออยากเท่อยากเป็นเผ่าพันธุ์ไหนจัดให้ตัวเองไว้ได้เลยครับเพราะก็แค่ให้พลังงานมาคงรูปให้เป็นรูปร่างแบบนั้นสำหรับเขาครับด้วยพลังที่ไร้ขีดจำกัดเนี่ยทำให้ Planeswalker ในสมัยดั้งเดิมเนี่ยถูกบูชาราวกับเทพเจ้าฮะหรือบางคนอาจจะเป็นนักรบบ้าดีเดือดสิ้นสติฆ่าฟันอย่างเดียวเลยก็มีครับด้วยพลังของเขาอ่ะบางทีเขาจะทำให้มองคนธรรมดาด้อยค่าไปเลยตัวเขาคือมันมันแบบอภิมหาพลังมากๆครับแต่อย่างไรก็ตามอ่ะมันมีจุดเปลี่ยนครับจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในนิยายได้กล่าวว่ามันคือ The Great Mending The Great Mending ฮะเรียกได้ว่าการชำระล้างครั้งใหญ่หรือการซ่อมแซมครั้งใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับเรียกได้ว่าเป็นการฟื้นสภาพของโดมินาเรีย plant ประตูมิติอ่ะมันได้เปิดออกมาฮะเออประตูวาร์ปประตูอะไรมากมายตามจุดต่างๆในโดมินาเรียครับด้วยผลจากการต่อสู้กันนี่แหละของเหล่า Planeswalker ของเหล่าอสูรเหล่ากองทัพต่างๆเนี่ยทำให้พลังมานานั่นน่ะได้รั่วไหลออกไปจากภพนี้ฮะนึกออกไหมเหมือนเหมือนลูกโป่งที่มันพลังงานอัดแน่นแล้วมันเริ่มมีรูแล้วมันก็เริ่มพลังงานเริ่มไหลไป plant อื่นเออซึ่งถ้าไม่ทำการปิดช่องมิติเหล่านี้ลงเนี่ย plant โดมินาโดมินาเรียเนี่ยต้องสูญสลายไปอย่างแน่นอนฮะและเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง Planeswalker ที่มีบทบาทสำคัญกันนะครับในเหตุการณ์ครั้งนี้ฮะคนแรกที่เราจะกล่าวถึงกันเนี่ยนะครับคือเจสกาครับเป็นชนเผ่านักรบบาวาเรียนในภพโดมินาเรียนี่แหละครับในช่วงจังหวะที่ช่องมิติเปิดออกเนี่ยเจสกาฮะแล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับราดาวและเวนเซอร์โอเคจำชื่อสองคนหลังนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงเขาทีหลังนะโอเคกลับมาที่เจสกาได้ออกเดินทางเพื่อที่จะปิดช่องมิติเหล่านั้นครับโดยที่สุดท้ายเนี่ยช่องมิติยักษ์บนน่านฟ้าเหนือทวีปโอทาเรียเนี่ยเจสกาตัดสินใจสละชีวิตของตนเองเพื่อหยุดยั้งมันครับแล้วจุดนั้นนั่นแหละฮะเป็นต้นกำเนิดของปรากฏการณ์ The Mending เจสกานะครับรูปที่ผมเอามาเนี่ยจะเป็นรูปจากการ์ดที่ใช้เล่นฮะ ในไทยเก่าๆอะครับโอเคก็จะเป็น Jeska Warrior Adept อันนี้มาจากชุด Box Judgment นะฮะโอเคมาต่อที่คนต่อไปเลยครับเมื่อกี้มีพูดถึงอีกสองคนใช่ไหมฮะมาต่อกันที่อีกคนหนึ่งเลยฮะชื่อราดาครับราดานักรบสาวเหมือนกันฮะเป็นทายาทเผ่าเคลฟ์ราดาเนี่ยมีพลังของ Planeswalker หลับไหลนะครับคือยังยังไม่ตื่นออกมาฮะตรงนี้ผมจะใช้คำว่า Planeswalker Spark ครับซึ่งเขาบัญญัติศัพท์อันนี้มาก็คือเหมือนพลังที่รอตื่นนั่นเองฮะรอวันเขาเรียกว่าเหมือนเป็นพลังแฝงที่รอรอการปลุกอะไรสักอย่างครับจากการที่ ราดาเนี่ยได้ไปช่วยเจสกาใช้ร่างของตนเองเป็นสื่อนำพลังเวทครับเพื่อใช้ในการปิดช่องว่างมิติในแต่ละที่ฮะที่กล่าวถึงไปตอนต้นคลิปอะฮะว่ามิติมันเปิดเต็มไปหมดเลยเหมือนเหมือนน้ำรั่วมานามันไหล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 ทางราดาเนี่ยเสียสละตัวเองใช้ร่างกายเป็นสื่อนำเวทมนต์ครับทำให้เปลวไฟ spark Planeswalker spark ของเขาอะฮะในตัว ดับมอดลงครับ แล้วก็เลยทำให้เสียโอกาสในการเป็น Planeswalker ไปเลยฮะ ก็คือเป็นการเสียสละนั่นเอง แล้วก็มาถึงคนสุดท้ายฮะที่เรากล่าวถึงกันไปครับที่เดินออกเดินทางกับเจสกาฮะ นั่นคือเวนเซอร์ครับผม นักประดิษฐ์นะฮะหนุ่ม วิศวกร นั่นเอง เชี่ยวชาญพลังเวทในการเคลื่อนย้ายสิ่งต่างๆครับก็คือการ teleport นั่นเองฮะ ร่วมมือกับเจสกาและราดาในการปิดช่องว่างมิติต่างๆในโดมินาเรียนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยคือพลัง mana ที่รั่วไหลไปทั่ว multiverse ฮะที่เขาไปจัดการมาเนี่ยทำให้ spark ในตัวเขาอะปะทุขึ้นครับ Planeswalker spark นั่นเอง แล้วก็ได้กลายเป็น Planeswalker รุ่นใหม่คนแรกฮะหลังจากเหตุการณ์ The Great Mending ครับนี่ฮะจำชื่อเขาไว้เลยครับเวนเวนเซอร์หรือเวนส์นั่นเองฮะแล้วแต่จะอ่านเลยครับ โอเค หลังจากที่เจสกาได้ปิดช่องว่างมิติขนาดใหญ่แห่งสุดท้ายนะฮะ โดยแลกกับชีวิตตัวเองฮะ พลังงานหรือว่าคุณสมบัติ Planeswalker ได้ถูกเปลี่ยนไปตลอดกาลครับ คือเขาจะ reset จักรวาลนั่นเองฮะ ทางฝั่ง Wizards of Coast ครับ เหมือนดีดนิ้ว เพราะพลัง Planeswalker ในช่วงดั้งเดิมเนี่ยมัน ยิ่งใหญ่เกินไป มันทำให้balance พลังได้ยากเขาเลยทำให้มันเกิดเหตุการณ์ The Great Mending ขึ้นมาครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือจากพลังงานมหาศาลมากเลยในตัว Planeswalker กลับมาสมดุลครับ หรือเรียกได้ว่าเสถียรภาพนั่นเองครับ ผลข้างเคียงของปรากฏการณ์เนี่ยก็คือทำให้ปฏิกิริยา spark ในตัวของ Planeswalker ทุกคนอ่ะสูญเสียพลังไปจนหมดสิ้นครับ ไม่มีความเป็นอมตะอีกแล้ว ไม่มีอำนาจเหลือล้นที่จะมาดลบันดาลสร้าง plane ขึ้นมาเอง หรือพลังที่เกือบจะเป็นอนันต์ไม่มีอีกแล้วครับ คงเหลือไว้เพียงความสามารถในการเดินทางข้าม plane เท่านั้น เขาเลยได้ชื่อว่า Planeswalker ครับ ซึ่งเวนเซอร์เนี่ยถือว่าเป็น Planeswalker คนแรกนะ ที่ได้พลัง spark มาฮะหรือว่า spark พลังในตัวเองให้มันตื่นขึ้นมา นี่คือตัวละครหลัก สาม คนในโลกดั้งเดิมฮะที่อธิบายการเกิด Great Mending แล้วก็กลายมาเป็น Multiverse ปัจจุบันนะครับของผู้เล่นการ์ด Magic the Gathering นั่นเองฮะพอโลกดั้งเดิมอ่ะจริงๆ คือ Planeswalker คือตัวผู้เล่นที่ถือการ์ดอะครับกลายเป็นว่าพลังมันจะอนันต์มากเพราะผู้เล่นอ่ะมันจะไล่มันจะทำอะไรก็ได้ ตอนนี้เขาเลย reset ฮะให้เป็น Planeswalker ที่มีการ์ดมีตัวละครเพื่อมาเดินเรื่องดำเนินเรื่องราวต่อไปครับโอเค หลังจากนั้นเนี่ยตัดเข้าสู่เนื้อเรื่องกันก่อนครับ เนื้อเรื่องในภาคเนี่ยจะเห็นได้ว่าพลังของ Planeswalker โดนจำกัดลงมาแล้ว โดนลดทอนลงมาแล้วอย่างที่กล่าวไปขั้นต้นครับ ซึ่งมีผลทำให้การสร้างเรื่องราวเนี่ยมันง่ายขึ้น มันออกแบบการ์ดได้แบบเออ มันไม่เวอร์วัง มันไม่ใช่การ์ดใบหนึ่งเปลี่ยนเกมไปเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ มันทำได้ง่ายขึ้นครับ ไม่จำเก่งมากๆเลยแบบ โอ พี สุดสุดท้ายก็ต้องแบนทิ้ง หลังๆเลยเราจะได้เห็นพลัง Planeswalker ในมุมที่แตกต่างออกไปฮะหลังจากยุค The Great Mending จากที่พลัง mana เนี่ยจะอยู่ในตัว Planeswalker ครับ ซึ่งเป็นนักเวทที่ไม่มีผู้ใดจะมาต่อกรได้ กลายเป็นว่า Planeswalker Spark เนี่ยที่อยู่ในตัวผู้คนอื่นๆ สิ่งมีชีวิตอื่นๆ จากทั่วทั้ง Multiverse เนี่ยรอวันตื่นขึ้นมาเท่านั้นฮะอาจจะมีไม่ทุกคนอาจจะเป็นคนที่ถูกเลือกหรืออะไร แต่เขาเนี่ยมันกระจายไปทั่ว Multiverse แล้วครับ เพราะว่าหลายๆ สิ่งชีวิตได้รับพลังอำนาจ หรือว่า Planeswalker Spark ไปจากการรั่วไหลของ mana ฮะและโดยทั่วไปเนี่ย Spark เนี่ยมันจะถูกปลุกขึ้นจากสถานการณ์ตึงเครียดบีบคั้น หรือว่าจะจวนจวนไปเจียนอยู่ให้นึกถึงไอ้ง่ายฮะก็ซูเปอร์ไซย่าประมาณนั้น แต่ไม่ใช่พลังเหมือนซูเปอร์หมายถึงการปลุกของพลังนะฮะมันจะเป็นสถานการณ์ที่บีบคั้น เป็นกลไกการป้องกันตัวเอง แล้วพอพลัง spark ขึ้นมาแล้ว ความสามารถหนึ่งเลยที่เด่นชัดที่สุดนะก็คือการเดินทางข้าม multiverse ต่างๆครับไป plane นู้น plane นี้ได้ นี่แหละครับจะเป็นจุดหลักของเรื่องราว Magic the Gathering ใน part ต่อไปที่ผมจะเล่านี่คือแค่ปูพื้นจะได้เห็นภาพตรงกันก่อน เราจะได้ไปตามการต่อสู้ผจญภัยของ Planeswalker ยุคใหม่ฮะหรือภาคหน้าเนี่ยเขาเรียกกันว่า Gatewatch ครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะมีการรวมตัวของเหล่า Planeswalker เพื่อทำอะไรสักอย่างใน Multiverse นี้เป็นการผจญภัยใน Multiverse นี้ แล้วก็เป็นเนื้อเรื่องเรื่องราวต่างๆ ที่ทำออกมาเป็นการ์ดเกม เรามาลองติดตามชมกันในคลิปหน้านะฮะขอบคุณเพื่อนๆที่สนใจ Magic the Gathering ครับแล้วยังไงเราอาจจะเจอกันที่ร้านการ์ดสักวันหนึ่งก็เป็นได้ฮะขอให้สถานการณ์มันดีขึ้นขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าฮะกับการผจญภัยของเหล่า Planeswalker ในภาค Gatewatch ครับผม สวัสดีครับ